ครับสวัสดีครับกันน้ำทั่วครับผม ต้มเปรตปลาไหลครับ หอมไปเปื่อยได้เมื่อนี้ ใส่พริกแห้งลงไปบ้างครับ สดโกโก้ ชิมดูก่อน
สิได้เงินเนาะอันมันขายเที่ยวขายมันว่ามัน
เพื่อ
มาซื้อนี่แม่ที่ร้านนี่แม่ นี่ฝรั่งมาจ่ายเงินสด
บ่ คือเก่า เขาให้เปอร์เซ็นต์อะไรนี่เก่า
ก็รู้แล้วสิได้เปอร์เซ็นต์บ่ได้หลาย
เสื้อกูนี่ไปขายก่อน มา ความสวยแล้วพี่น้องเอ้ย จะเราดูเปิดเงินมาอีกแล้ว ดูเปิดเงินมาแล้วพี่น้อง เนาะ
มีก่อนตัว
บ่
เออมีก่อน
กู เออพ่ออย่างนั้นอีต่ำอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไทยอันนี้ก่อนแป๊บนึง ไทยกันนี่ก็ไม่เอาอ่ะ มาใส่ตรงนั้น
ไปตัดผมมานี่ไง
ใส่
กับแม่นี่ กับแม่นี่
อันนี้บังลงลงไว้ก่อน เอา แตก ไป
ส่งหนีกับส่งที่หลังส่งไหนคือวะ ส่งหนีคือกว่าไง
กินมาเลย กินดีๆบองโซน้ำกันได้ไม่กิน
คืออย่างอ่ะ
อะไร
เที่ยง
แปะ ได้ ถ้า ถ้าผมคิดว่า อันนี้ที่ จับถูกเลย เลย
มันกินที่เรากินนี่จะบูด ก็จะหามีข้างหลังล่ะ
นี่มันก็ลูกๆขึ้นเรื่อยๆอยู่เนี่ย ไม่ไม่เลย เออวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เนี่ย
มันจะลูกหายแจกวะ
เว้ยคือหายไปกันแท้
บ่ถือกันนะเชียร์ สงบสุขสักวัน
เอา แจกไปเพื่อน
เนี่ยผมฟ้องอยู่แวะไป
ไป
นี่เอาบ่มึงน้ำ
โอ้ยหวานเพี้ยขึ้นหัว
มันเลยก็มันยังเขียวก็หัน
บ่
อืม มันเสียมันสอบจนมึงเวลาไปเฮ็ดหยัง ถ้าหายใจของหัวสี่เช้าสี่สองตื่นอ่ะ
โอ้ยหวานนะเพื่อน นี่ดิ เผ็ดแก้วหน่อยเฮาเนี่ย
อืมแก้วสุกมันแก้วไหน
เออที่จำกินกับพวกปลาพวกนี้ได้ไหมเงี้ยก็ พริกผงกับเขาพริกผงก็ใส่กับหัวพริกผงน้ำปลาผงตัวซื่อ
ใส่บักนาวจักหน่อย
ไว้เจ้าสม
แล้วมักจังไดสั่นใส่บักนาวจักหน่อย
เออเออเออบ่บ่บ่ใส่ก็ได้นี่น้ำนี่ก็สมแล้วเพื่อนเอามาเลย
เออเออ เออ ได้
แม่นเฮา
ได้มาแล้วฮ้อนเฮียนนี่ถิ่มเลยลูกฉันบ่มี
อืม เฮาเฮาจะตามใจครับ
บ่รู้จักคุณค่าของเงินแหมบ่แม่นหยังดอกคันบ่มีพ่อมีแม่นี่ลำบาก
แม่น ลำบากครับอืม
ต้องหาเองเด้ขอไผบ่ได้เด้พ่อ
บ่ได้
พ่อกับแม่นี่ให้ได้ได้เท่าใดก็ให้ได้แต่ว่า
ให้ได้ยามเบิดพ่อแม่เด้ ยามเบิดพ่อแม่ไปเด้บัดนี้มันสิมันสิเคยโตมันเลยมันสิไปฟ้องไผบัด
มันสิลำบากคักหั้นแหล้วเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่เป็นทุกข์แท้เด้อ ตอนพ่อแม่อยู่อยากได้หยังเราให้ได้เบิดนั่นล่ะ
แม่น
แต่ว่าก็ให้ลูกเอาตัวรอด
แต่กี้รุ่นเฮามันสิมี
บ่มี
รถจังซี่มันสิมีมอไซค์จังซี่
ขี่รถกับมือละห้าบาทสิบบาทก็บ่ได้กู
อืม ห่วยได้ก็ได้อั่น
ไอ้หนูฟ้าอั่นเด้
ถ้าได้หลายได้มื้อละสิบบาทไปโรงเรียนน่ะ
ไอ้หนูฟ้าเนี่ยมียายลำอยากได้หยังซื้อให้เบิดแต่ว่า
นั่นแหล้ว
ซื้อแล้วมันบ่เล่นเด้ ไปฮอดเรือนมันก็หื้อถิ่มเข้าในซิงเจยังบ่อยากมาซิงเจเซเว่น
อันนี้เอาเอากองไว้ไว้
ให้อี
โอ้ยเอ๋นั่น
กินให้เขากิน เอามาแล้วมาฮอดนี่มันแกะอันละเก้าสิบอันละร้อยแกะทิ่มทิ่มแหมมันให้เงินแหม
นั่นแหล้ว เอาว่ากัน
มันกลายเป็นเด็กน้อยบ่ได้ว่าลูกไผแต่ว่าลูกเรานี่ล่ะกลายเป็นเด็กน้อยบ่รู้เรื่องบ่รู้ความเป็น
ก็ ออกแกนเฮือน ออกแกนเฮือนลงเลย
เป็นบ่รู้ความเป็น มันอยากได้หยังมันจั่งบ่คือหมู่บัดคันบ่ได้ก็บ่เซาบางเทื่อเลาตัดความรำคาญเลาก็ซื้อให้น่ะแหม
อืม
มันก็ยามเลยเดะบาดนี้ยามแบบยามคักเลยไอ้ไอ้ตัวน้อย
แต่เจ๊อันทางยามาเลย
ตอนฉันเว้าพ่อใหญ่อีทเนี่ยรู้จักบ่ล่ะเป็นไผล่ะเป็นพ่ออั่นพ่ออีทเดะนี่ว่าซั้น ลวงก็ยังว่ามันลวงคักมันก็บ่ได้อยู่เนาะอั่นบ่ายเอ้ออั่นตีสองตีสามเราก็มาพี้ห้าโมงแลงเราก็จั่งได้เมือเนาะ
ว่ากินเฮิรนมา
อือ
เอามึงอะไรมึงก็ค่าไฟถ้าได้ไฟเลยยอดเยี่ยมของมึงเลยเห็นไหม
ธรรมดาให้กูฝอยแหน่น้ำลายกูสิบูดแต่มื้อเช้าฟังแต่ได้เซา
อืม อย่าทำอะไรกูมามึงเงียบบ่มึงบอกแล้ว
แม่นอยู่กูบ่เถียง
อืม แล้วมึงก็ว่าจะมากินเบียร์มึงอ่ะมึงก็อยู่มึงก็บ่มา
กูเมื่อยกูไปฮอดอาบน้ำแล้วนอน
ว่า
อีหลีเมื่อยเมื่อยไปฮอดอาบน้ำแล้วนอนอีหลีมื้อนั้นก็นอนซะก่อนเดะน่ะว่ากะว่าทุ่มสองทุ่มตื่นมาสิอาบน้ำแหม อาบน้ำนอนอีกแหม เอาหางเทียนตื่นตีสองในกาปลุกบ่ลุกแหมแบบนอนเล่นไปไปเลยบาดตีสามครึ่งเขามาปลุกอีเอมาจอดปลุกอู้บา
โอ้แต่ว่าเหมือนเมาคักคัก
ว่างได้เนาะสัว
เนี่ย
สองเบียนสามเบียนพุ่นไปฮอดพุ่นต้องว่าไงบุญ
อืม
สิไปตึกแหถ่าย YouTube สัวไปจนอีตะเวนตกดินไปตึกแหถ่าย
ไป
จนค่ำมับไหม
YouTube จังไดมันมันสิถ่ายได้
อืม
ไปแรงไหนวะ
ก่อนยังมันเวียนก่อน
อู้ยวังสี่โมงกว่าห้าโมงนี่ปลาแล้วบ่อึดอีหลีปลาแล้วหลายแท้
นั่นแหละ แม่นนี่ออกไปได้ปิดบ้านเออ ว่าคิดว่ากูไปย่างโอ้ไปก้อยไปทันไหม
มันไปกล้วย
ไปไปช่วงช่วงเต้นเต้น
เอาน่ะถ้าไปวันที่สาม
ไปยังไม่ที่ถาม
ถ้ากูหยุดลูกมันไปหาหมออีกมันต้องเดือนละเทื่อหมอนะต้องต้องหยุดเดือนละเทื่อ
เอา เขาก็พาลูกเขาไปตัวเนาะ
ที่สามเดือนหน้า
เอาเดี๋ยวมันก็มาบ่ได้ไปเบิดมื้อ
เออ
บ่เกินเที่ยงบ่เกินบ่ายก็พอดีไปตึกไปกินน่ะแหม
เออเธอไปกินไหนไปกินอยู่หันแล้วเนาะ
ก็นั่นล่ะตึกขึ้นมาก็ย่างก็หยังอยู่หั่นเราก็สั่งกิโลเอาก็ได้
ที่สาม
อืม
เออมันอยู่วันที่สามนี่ก็สิหยุดเดือนละเทื่อแล้วสูบ่หยุดตายเด้ มันเมื่อยอีหลีมันเมื่อยแบบเราบ่ได้หลับได้นอนน่ะแหม
ไม่ฮะ
ไม่หยุด
อืม
มันเพลียแหมมันเมื่อยเมื่อย
เขาหยุดอยู่บอกไว้นะ
ฮะ
เขาหยุดอยู่บอกว่าที่สาม
ว่าบ่หยุดบ่หยุดจะเมื่อหรอกไม่หยุดหรอก
ไม่หยุด เอ้ยว่าหยุด
อืมถ้าหยุด ถ้าหยุดนี่คืออันนี้เลยนะ
ลูกค้าท่วมพุงท่วมมากินสิหยุดไปหยังมันก็เฮ็ดเอา
แม่นมีบ่มีบ่ได้หยุดนี่
เปิดโลด
บ่ บ่ไม่ไม่หยุด
มื้อคืนได้อยู่บ่
ได้ได้กับอิดแล้ว อิดมันกินเพื่อมันมึงมาเท่าไหร่บ่คืนนี่อิดมึงมาเท่าไหร่บ่คืน
มันเหลือซ้ำนี่นี่นี่
อืม อืมนั่นล่ะ
บ่แม่นอันเบียร์น่ะแหม
มันเหลือซ้ำเดือนดิน
บ่
เบียร์ว่าอะไรจะ
บ่ได้จักปานนี้
บ่ได้จักเดียกเลยแม่นบ่
กูส่วนเลขานอน
ไม่แต่ผู้สาวนะ
อืม
สมัยผ่านไปผ่านมา
มันก็เป็นมื้ออยู่เนาะคือกันนั่นล่ะ
แม่ ก็มือใดก็คือพี่น้องเจ้าของมือใด
เออมันเป็นมื้อเป็นหยังเออ
สามพันสี่พัน
มันก็เป็นมื้อเป็นหั้นเป็นนี่อยู่
เมื่อนฮอด ได้จุเนื้อเนาะเหมือน
ปีสอง ปีสองตัวเลยนะ
ไปเดี๋ยว มา ลุย ลุยต่อลุยต่อ
หวานหวาน แซ่บไหม หวานดิเขาซื้ออยู่หั่นจังซี่ หวานไหม โอ้ ต้องกินต้องอาบเนาะสูกูละงึด คือปากหัวบ่
อืม
จ้วง
สิบห่วง บอกปากนะสิบห่วงปากนะ
บ่ค่อยสมนะเอาแบบบางตอนเอาแซ่บอยู่หวานอยู่ มันแบบ
โอ้ถ้าใครกูเอาจะไม่มีขี้เท่ากูเอาขี้เท่าลูกเอาอะไรเลย
รูดเหงือกมัน
แม่น
ขี้เถ้ากูบ่อึดมึงก็คือบ่ถาม
กูอยากอายคนมาเฮ็ด
มันก็ใช่ยัง
มาเฮ็ดหน้าบ้าน
กูมึงก็ถือกระคุลงไปทางพุ่นขี้เถ้าก็ไปรูดแหม
แล้วกูบอกกูว่า
โอ้
นี่นะ
ลืมบอกขี้เถ้ารูดเหงือกมัน
คือตำเองรถลูกตำเองรถ
เกลือเด้
ตำบ่เป็นมันสิบ่แซ่บ
เอาเกลือเกลือลูกมันจะได้
ว่าเออเดี๋ยวพ่อตำให้
ตำแบบหมูกินได้น้ำเด้อ อันบ่แม่นตำมันเผ็ดๆแล้วกูนั่งเบิ่ง
บ่แม่ผมใส่ยังเม็ดป่ะ
แต่แต่กระโตเจ้าของยังกินบ่ได้สิบ่ให้หยังผู้อื่น
สามเม็ด ใส่นี่ บ่ไปกินกับมันนี่ไหม
ตำมาแม่
อะไรอ่ะอันนี้เสร็จแล้วเนาะไม่บอก
ฮะสังขารเป็นยัง มึงจะแต้มแบ่งหันบ่แบ่งบ่ยังเนี่ยสิกิน
อืม เอา
แต่ว่ามันทอดแซ่บอยู่มันกรอบอยู่
มันถือกินแล้วหอดจนใหม่ มันถือกินมันถือกินบ้านแม่หมอ
ปานนี้แม่เล็กน้อยทุกนี้ยังบอกว่าทอดอย่างแน่มึงบ่กรอบว่าซั่น อืมเมื่อคืนน้อง เขาก็เชื่อแล้วว่ากูทอด
เราก็บ่กิน
มึงทอดได้เมื่อคืนนี่
มึงอย่าว่าโดนบ่ได้กินได้ตำมึงหมองนี่
อืมในกินเรากูไว้ใส่
กรอบแซ่บอยู่ว่ะ
โอ้ยสัน
เนี่ยก็
สันทุ่มหนึ่งจังตำ
กรอบแซ่บอยู่
ทอดอะไรไหม ใบเยี่ยงกรอบใบกะเพราใบกะเพราก็แซ่บ
ใบกะเพรา
ทอดกรอบไหม เนี่ยบอกว่าอย่าเปิดไหม
มันขึ้นแต่มันจะมันขึ้นแต่มันนี่เด็กเมียหน่อยเขา
บอกแม่หน่อยแม่จะเปิดไหมมัน
ว่านี่เมียหน่อยเขา
เออหูจากยลิขสิทธิ์ไหม โอ้ยเสียเลือดสมองเลย
ว่ามันอยากมันขึ้นแต่นี่น้องแอนอันเฮาเกิดว่าเฮาสิปิด เฮาสิปิดบ่ให้มันขึ้น
โอ้ยเดี๋ยวปิดก่อนดอก สรุปว่ามีผมกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ปลาไหลเนี่ยตะไคร้ผมไว้ปนนะ
ก็มาเอว่าสิมานั่งกินเป็นหมู่มาแล้วแม่
อืมอายกล้อง
นั่งหันบ่เห็น
อืมไม่เห็นเนี่ย
พุ่นหัวบ่เห็น
อายกล้องข้อมือก่อนแค่นั้น อันไปขี่ล้อมลูกแม่งบ่อายคนบอกกัน ฮะ
เอาผ้าลูกขี่
นั่นแล้ว คือว่าอายนั่นอายออกโซเชียลสิ
ผ้าลูกขี่แล้ว
อืมคือว่าคือว่าอายกล้อง
ว่าอันนี้สิอาย
โอ้จะไปอายให้หยังเดี๋ยวไปหาเจ้าของนั่งกินธรรมดา
มันหน่อยไหมใช่ไหม
ว่าเราหยอดตาไกลแฮะ
โอ้ย
โมโหแล้วว่าอันกินร้านเลยกินบ่เบิดเลยจ้ะ
ขมยังว่าแบบนี้ ไม่เคยดีวะ
บ่หลี
เอาไม่เคยกินอันอันนี้แกงเขียวหวาน
เดี๋ยวพวกมันเห็นอยู่ท้อง
ก็เหมือนเร็วแต่
ไม่บ่เลยลงมือตักตักไว้ลงมือ
ไข่พะโล้อันแข็งแข็งกันอันนี้ไหม
อืม
มันบ่อ่อนจังเม็ดไหม
น่ะ
ไข่พะโล้ไหม
ใครมันบอก
เนื้อหมูไหม
อืม
แข็งเป๊ก
ว่าแล้วเห็นบ่
เราบ่ต้มเหมือนเปื่อยมั้ง
เราเราสิกินใส่นี่เราบ่ได้กิน
อืมเดี๋ยวลูกค้าเอ้ยบอกฮะ ผมกินไม่ได้โอ้ย
หันแล้ว หันแล้วก็ถอยอยู่นี่ล่ะ
ไปแล้ว ไม่ได้แล้ว
อยากถอย
เราเลิศเราเป็นคนใจฮ้อน
อืม
เราบ่คือทุกข่อย
มันบ่อด
แต่ว่าถ้ามีคนบอกให้ให้เงิน เราให้ไปเร็ว
เราบ่อดว่าคนนำคน
อีนี้แข็งอีนี้
เราบ่อดว่า
มึงลองซิมเบิ่งดูบ่ไข่พะโล้
อืม
ว่าไง
เราบ่อดว่าคนนำคน
เราบ่เราบ่คือทุกข่อยเด้อทุกข่อย ได้สบาย
เทียบแล้วก็จะอดคน
บ่มีท่านมีไผ
เด้อ
นำคน
ใส่อีก
ก็ยังเลือก
คนมันต้องอดนะเฮ็ดอืม
อ่า
ตุ้นหมูวะ
มันบ่ตุนไง
ตุนมาได้แข็งเป๊กเหมือนแอะ
บ่เห็น
แข็งแข็ง
แบบเพิ่นหั่นลงเลยไหม
แต่ได้กินบ่เหมือน โอ้ไม่ได้พอกินเนาะ
หั่นลงเลย
ไข่ไข่กับว่าไข่เอาไข่อันนี้เฮ็ดเอา แม่นบ่
ใครแล้วส่งมาจะเฮียน
หู มันบ่แม่นที่ยังบ่แม่นไข่อันนี้ไหม
เอาหูดทำไม คือว่าสิกินกับผักกะเดา
เอา
อืม
เล็กน้อยแต่บ่คงคายเครื่องบ่แซ่บ
กินไหมลูก
มันเผ็ด
คือบางในว่าเสือคือมีบักพริกหลายก็ตอนบักพริกหลายก็ตอนบักหุ่ง
โอ้ยเก็ดหน่วยยังนอนนับอยู่ ซึ่งอยู่หันใส่เป็นสิบอยู่
หวนทอง
มันก็เบิ่งหน่วยบักพริกเนี่ยมันหน่วยหน่อยมันหน่วยใหญ่
หวนทองอยู่ แต่มันก็แซ่บอยู่
ว่า
เออจำมาเลยเออ เดี๋ยว
อย่างที่ตำไม่นี่
เฮ้ยกินบ่ได้
เอาอันนั้นตัวเองคักนั่น
อืมคุณผม ว่าแล้วยังไงนั่งเบิ่งกับแม่ความของอีหลี
โอ้นี่ใส่แม่กินอันนี้เมื่อเอื้อมเมื่อเอื้อมเป็นผู้แต่ผู้สาวผู้หญิง มาหาเอื้อม
รู้เป็นไง
ปืนที่เปิด
ครับแล้วแล้ว แล้ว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 ว่าแม่ มาไหมครับครับ
มึงมันอ้าปาก
มันหยัง
เออแอลก็ยังการไปหาโลละเจ็ดสิบบาทนะ
ไม่เคยกินเลย
บอกน้ำเล้าสั่น
รสชาติบ่ได้คือเนื้อปลา
แต่ก็บ่กินเนาะ
หน้าตากูว่ามันเงี้ย
ไปเอาน้ำเหล้า
กินจังเลย
แล้วว่าหาแล้วเธอแล้วว่ามันกระเบิดแล้วเอาขายนี่นะ
กูกินมัดกูไปกินแต่เตา
เราเขากินอยู่
สั่งแล้วไว้ตัว
น่ะ อะไรถ้าแห้งกันบาปครับมึงกินเตา
ตอเล่นหยัง
โอ้แลนแลนกูกินว่า
บ่กินแล้วเอาเขาบ่กิน
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดไอ้เขาเจ้าเลี้ยงน้ำนะเขาเขากิน
ตัวงูสิง
เขาเจ้าเลี้ยงน้ำ
เรื่องนี้ถึงถึงแรงอยู่กินอยู่
ผู้สิงก็แซ่บ
กูกินกูกิน
เอา
มันกินห้าอย่างอื่นน่ะบ่กิน
มันเป็นสัตว์สงวน บอกว่ามันเป็นสัตว์สงวนมึงกิน
อืม
ตอนนี้อะไร
กินตอนนี้
ตะเกียงมันเป็น
กินแต่หมา
อันนี้ก็สงวน
อืม
เขามีกฎคุ้มครอง
ต้องนัดเอา
ที่สงวนก็หอดอัน
ไปเอาอยู่เงิน ลบกล้อง
เอออีสงวนกว่าค่ะอีหยังคักดิ
มาใส่นี่ทำไม
ใส่ใส่มือนั่น
นี่ทำไม
เมื่อนกล้อง กล้องไม่เห็นเลย
บอกให้แตกบอกให้กินอยู่
จานเอาหวานได้มาด้วย
โอเค
เอาก็บ่มีจานแบบที่นี่
คือยังไม่พอใจเนาะ
ขอถ้วยนะ
คือยังไม่พอใจว่าเขาต่ำเอาที่เอาไหม
ส่วนใช่แล้ว
เอา
ที่มึงเอามา
เออเริ่มด่ากูอีกมา
อืม
บอกเมื่อนั่นแหละ
อืม
โอ้ยน้อยๆไปซื้อขนมเนี่ยเบิดเมื่ออร่อยกว่าบาท บ่คำเด่น เมื่อแรงตกเซเว่น
อืม คนคุก
เอามาขึ้นมาขึ้นบ่ได้ไปซื้อเนาะ
ไปมึงเมื่อก็ไป
อืม
เดี๋ยวว่าหาอีฝ่าคือกัน
กูต้องได้เอารถเขา
อีฝ่าอยู่ไกล
กูต้องเอารถเขาไฟแนนซ์แล้ว
แซ่บ บ่แซ่บกินบักนัด แล้วรู้บ่รู้เรื่อง
เที่ยว
กินบักนัดได้บ่รู้เรื่องเลย
เหลืองปากมันช้าอืม
อืมไปแสบไป นี่เลยนั่นไปเลยพูด เราโลด
แล้วว่าดีแล้ว
มาหันว่าของพ่อแสบอยู่
แต่แซ่บมันก็ไม่เผ็ด
ว่าแล้วจะต้องมานั่งเบิ่งมันก็บ่เชื่ออันเว้า
นะเอาเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวเอาพริกอยู่กันมาให้ตำมึงนี่บ่เผ็ดป่านนี้
อืมว่า
ใส่ซ้ำกันเนี่ยเก็บหน่วยซ้ำกันเนี่ยแหละ เนื้อของผมมีแต่สีเขียวบ่หรือสีแดงมันเผ็ดบ่หรือจังได
เจ็ดน้อยกับเบิ่งหน่วยบักพริกแหน่หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่
มันก็ซ้ำกันตัว
ปกติอันที่อันนี้มันบ่เผ็ดนะมันก็เผ็ด
เออเนาะมันคือเผ็ดดูนี่ บ่ซุมนี้มันจมจมจริงนะซุมนี้มันเลยเผ็ดมันสิเผ็ดนำ
อืม เกี่ยวกับโจมกับเจิมดอก
เอาอีหลี โอ้ยอยากแต่เขา
บ่มีไผกิน
อยากแต่เขาว่าขายตำหุ่งเนาะเอาติ๊บเนาะหน้าเนาะหยัง อยากแต่เขาว่าเขาเป็นแม่ค้าเนาะ
เอาก็อันนี้เนาะเออ ใส่บักฮุงน้ำหัวน้ำหาง
เออ เออขี่รถไปกันแล้วโอ้แม่ค้าตำหุ่งเนาะ
อืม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 
โอ้เผ็ดอีเลยสุก
ว่าเขาทำไหม โอ้แสบเจ็บ
โอ้เผ็ด
เห็นบ่
มือแต่ว่า
คันนี้หลายก็บ่เวิร์กตรงนี้
ทั้งกินทั้งหายเอาบัดนี้
โอ้เผ็ดอีหลีเด้อ
เฮ็ดดี
เออกินนะ
เผ็ดคักพร้อม
ซื้อมานางเบิงบอกพักกระเดา
โอ้เผ็ดเผ็ด
บ้าบาปเลยเอ้าก็มียามนี่โอ้ยามนี่เนาะผักกระเดามันบ่
ยามนี้แหละยามเกี่ยวข้าว
เราก็เกิดก่อนมา
เอาไปอันดอก
ต้นนั้นเป็นก้อนเห็นไหม
อันนี้ขวดสิเอาดอกมันบาน
บางต้นก็ปลูกอยู่ว่าต้นก็บ่ทันได้ปลูก
มันก็ซ้ำกันเบิดนั่นล่ะ
เออหนังมันบ่เผ็ดจักเม็ดหอยเอ็นเว้ยเฮ้ย
นี่แหม่มันบาน
หวานอีก
บาน
มาโลดมันก็ขม
มันบานมันบาน
กินตอนก็หวานอยู่
มันขมแต่ว่ามันก็ขมบ่แห้ง คือตัวนั่น คืออัน
แหละ
ผม
กินกับอันนี้ดิ
ตะกี้พ่อเป็นเด็กน้อยพ่อก็จังซี่แหละ
แต่ว่ากินน้ำลงไปก็
พ่อ พ่อแม่พาเอามากินกับอัน อันเนี้ยก็ลาบหมู
มันเป็นยาจ้ะ
กับป่นกับหยังอืม
น้ำไหนนะ เทเท
มีเด็กน้อยคู่มือเนี่ยหมูจักกิน
ต้องกินตำหุ่งเดียวไทยอยู่ที่นี่
มันเห็นหยอดแม่งมึงกินผักอีกแล้ว
เป็นยังน้ำเบิดอะไร โอ้น้ำทั้งหมด
ติดน้ำแข็ง
บ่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 แม่น ผู้ใดรู้ใจ
อ๋อเออเนาะ
บ่ได้
หาโมงผมยังเปิด หาโมงเปิด มึงใครมาหรอ
กินน้ำกับผม
ก็ได้ยังไม่กินอยู่ว่าจะบอกว่าซื้อเบียร์ไปกิน ปิด
เอามึงปีนป้าบอกคนเข้ามาแหม